ป้าจ๋า ป้าจ๋า
เรียกทำไม
นั่งทำอะไร
เออในบ้านเราเราก็นั่งเป็นเรื่องของเราหมด
อ๋อโอเคขอโทษว่าป้าจ๋าใช่ไหม
พี่โนดเดี๋ยวก็มาแล้ว
พี่โนดแล้ว
เขาถามไทยทุกเรื่องหมดเขารู้เรื่องดี ตำรวจมาด้วย
ตำรวจที่ไหนมาเยอะแยะหมด
เออเพื่อนพี่โนดเยอะ ถึงจัดการ
ป้าจ๋าคิดถึงตรงไหม
ถามที่นี้
ให้ถามเช่นไร
จะเดี๋ยวตำรวจรู้เรื่องเขาจะถือปืนกัน
ป้าจ๋าคิดถึงตรงไหม
ไม่คิดถึง มาถามส้นตีนอะไรล่ะ
เอาพูดดีสิ
เอ้ยไม่ใช่บ้านเราเลยนะรู้ตัวดีนะ
เราไม่ได้เจอตั้งหลายวันนะ
เดี๋ยวเขาก็จะแอบมายิงกันหมด
สงกรานต์เราก็ไม่ได้เจอตั้งหลายวันนะ
เออกูไม่เจอมึงหรอก
อย่าเพิ่งทำอะไรอยากรู้ใจเธอมีฉันหรือเปล่า
กูไม่มีอะไรเฮีย เดี๋ยวพี่โนดมายิง พระสงฆ์สั่ง
อยากรู้ใจเธอต้องการบ้างไหม
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็พูดกับตำรวจไว้เยอะเลย
ป้าจ๋าต้องเห็นป้าจ๋าซ้อมมอไซค์ผู้ชายอ่ะวันนั้นอ่ะสงกรานต์อ่ะ
ไม่ต้องมาพูดหรอก
จริงๆ
เฮียอย่างเงี้ยพระก็รู้เรื่อง
เห็นซ้อมมอไซค์ผู้ชายเห็นร้องเพลงนะ
เดี๋ยวเหอะนะพูดให้คนบ้านเหนือบ้านใต้เตรียมปืนกันมาหมด
อะไรนะ อีกกี้เป็นเด็กสก๊อยและอะไรคนชื่อต้อยเป็นเมียคนชื่อเปีย
เดี๋ยวไอ้สัตว์ มึงแต่งเรื่องนะ
เอ้า อย่าด่าสิเราก็คิดถึง
นี่แหละแต่งเรื่องดูอัตโนมัตินะ
อย่าทำ
เดี๋ยวพี่โนดก็มายิงมึง พระสงฆ์จัดการ
ป้าจ๋าได้ร้องมั้ยล่ะ ป้าจ๋าต้องเห็นป้าจ๋าทำหน้าตาอะไรคนชื่อต้อยเป็นเมียคนชื่อเปีย
โอ้ยดำเนินเรื่องปากนี้เดี๋ยวพระสงฆ์ก็กระทืบ
เอ้าก็นะป้าจ๋าซ้อมมอไซค์วัยรุ่นน่ะแล้วบอก
เอ้ย
เห็นร้องเพลงกันอีกี้เป็นเด็กสก๊อย
มึงเนี่ยไอ้ควายเป็นเด็กหมาเนี่ย
อีกี้ เป็นเด็กสก๊อย
มาอยู่บ้านกูอ่ะ
แล้วป้าจ๋าทำหน้าทำตายื่นมาว่าอะไรคนชื่อต้อยเป็นเมียคนชื่อเปีย
เดี๋ยวพี่ชายกูก็มาจำทุกคนเลยถือปืนกันมาหมดพระสงฆ์สั่ง
ก็ยังไม่เลิกด่านะสงกรานต์แล้วรดน้ำดำหัวไปแล้ว
มึงเนี่ยนายเฮียเดี๋ยวมีคนมายิงมึงนะคนแถวนี้พูดหมดเลย
สงกรานต์เราไม่ได้อยู่ด้วยนะ ก็ยังไม่เลิกด่า ไม่เลิกแช่ง
เดี๋ยวมากันเต็มพี่ชายกูอ่ะ เขารู้ทัน
แค่ป้าจ๋าคนเดียววุ่นวายจะตายแล้ว
เขารู้ทันคนปากหมาพูดน่ะ พระสงฆ์ก็พูด
นั่งด่าอยู่คนเดียวเนี่ย
มึงพูดไปเถอะ
ร้อนอากาศร้อนมากนะ เราเข้าใจ พออากาศมันร้อนมากคนก็จะร้อนเป็นธรรมดา
นี่พี่โนดก็มายิงมึง มากับเพื่อนหลายคนเลย
เราจะคุยแบบนิ่มๆวันนี้อารมณ์เบาๆเดี๋ยวต๋องอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา
มึงไปเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวพระจัดสรรนะ
ตบหน้าขึ้นมาไม่ต้องถามนะว่าโดนเรื่องอะไร
เออมึงอะคนดีก็มายิงมึงที่ใบหน้าหมดเลย
ต๋องไม่ได้ว่าป้าจ๋า ต๋องไม่ได้ว่าป้าจ๋า
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถ้าตบ
เดี๋ยวมากันเต็มเลย
พูดแล้วชักจะทนไม่ไหวแล้วถ้าตบปาก
กูก็ทนไม่ไหวหน้าตุนตีนนี้
ตบปากขึ้นมาอย่าบ่นนะ
เดี๋ยวกูจะซับหน้ามันขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยว
ถ้าโดนตบปากขึ้นมาอย่าถามนะ ว่าโดนเรื่องอะไร
มึงนะกูจะบอกคนบ้านเหนือบ้านใต้หมดเลยนะเขาพูดถึงไว้หมดเลยจะยิงมัน
ชอบด่าไม่รู้ยังไง คนพูดเพราะๆด้วยน่าจะพูดเพราะๆกลับ
เดี๋ยวมึงโดน
เก่งเก่งไปนะ
มึงโดนแน่เลยพี่โนจะมากันแล้ว
ตีเรื่องอะไรเนี่ย
ปากควายอย่างนี้พระรู้ดี
คนก็อยากมานั่งใกล้ๆ เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวทั้งหมดนี่ คนก็จะมาจัดการกันหมด
ชอบความรุนแรงมั้ง
เดี๋ยวเหอะ พระโดนใจให้ตำรวจมาเยอะเลย
พระดลใจให้ตีนู้นตีคนนี้ นั่งดีๆหน้าขมำไป
มึงเหี้ยมานั่งบ้านกูทำไม
นั่งดีๆหน้าขมำ
เดี๋ยวคนมาก็มายิงมึงโดยอัตโนมัติ
นั่งดีๆหน้าขมำ ตีเรื่องอะไรเนี่ยต้องบอกตัวเองว่า
โอ้ยมึงพูดอย่างนี้นะพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
ต้องบอกตัวเองว่านั่งดีเดี๋ยวหน้าจะขมำลงไป
เหี้ย เดี๋ยวมึงโดนแน่เลยนะ
ชอบเลยป่ะชอบแล้วด่าไอ้แม่เย้
ไม่ต้องมาพูดเงียบนะ มึงมานอนบ้านกูทำไมล่ะ
ไอ้แม่เย้ถึงนั่นแหละ นี่
เดี๋ยวตำรวจก็มายิงมึง
อย่าปากยื่นปากยาวสิ
มึงก็มาอยู่บ้านกูทำไมล่ะเนี่ย เดี๋ยวพี่โนดมาหมด
เรื่องอะไรเนี่ย ไปทะเลาะคนอื่นเขาทำไม
มึงสัญญกรรมเรื่องนะ
นั่งอยู่นี่อยู่จ่ายื่นปากไปด่าเขาเลย
เออเฮ้ย พระจัดสรรแล้วเดี๋ยวมีคนมายิงมึง
นั่งอยู่ตรงนี้นะยังยื่นปากไปด่าเขา นักเลงจัด
มึงอะสัญญกรรมเรื่องต่างๆ
ศัลยกรรมตรงไหนนี่หน้าเดิมๆ
ปากควายปากควยปากสกกระเบือไง
ไม่เคยไปศัลยกรรมตรงไหน
กูรู้ตัวดีนะเดี๋ยวเหอะมึงนะตำรวจก็พูดกันมากเลย
เคยรู้ตัวตัวเองไม่ดีไหม
มึงรู้ตัวมึงเหี้ยมานั่งบันกูอะ
รู้
เดี๋ยวมายิงกันโดยอัตโนมัติ
อ่ะมากันละ มากันละ ร้อนแสดงว่าร้อนกระดกน้ำบ่อยนี่แสดงว่าร้อน ป้าจ๋า
น้ำบ้านกูมึงก็อย่ามาแดก
เอ้าตีเรื่องอะไรเนี่ย
มึงว่าต่างๆนานานะปากมึงกูจะคุยให้ตำรวจฟังหมดเลย
ไม่ทำเขาเรื่องอะไรเนี่ย
แล้วมึงมานั่งไกลกูทำไมบรรยายกูทำไม
โอ้ยเจ็บนะ เป็นอะไรเนี่ย
มาจริงๆด้วย
อ่ะมาแล้วมากันเลยมา
ยิงมึงอะไร พระแอบบอก
ไม่เลิกทำร้ายที
พระแอบบอกกับเราเลยนะเดี๋ยวจะฆ่าไอ้ตัวนี้นะ
กูก็มานั่งให้เขาตีอยู่แล้วนะ
มึงตายแน่
เออตายเป็นตายวะ
ไอ้สัตว์
กูจะสู้หลังชนฝา
สัญญกรรม
ก็แค่บอกว่ากูจะสู้หลังชนฝา
นี่พี่โนดพี่นายอยู่ครบกันเลยนะเดี๋ยวเหอะ
เพื่อลูกเมีย กูจะสู้หลังชนฝา เป็นอะไรเนี่ยไม่ชอบตีเนี่ย
หน้าเฮียพูดนี้เดี๋ยวจะไปพูดกับพระสงฆ์ที่วัดหมดเลยนะ
ทำไมชอบตี ไปฟ้องเลย
เออ ดำเนินเรื่องแน่เลยนะ
โอ้ยหยิกเจ็บ
คนก็ถือปืนกันทุกคนเลย
เดี๋ยวให้หยิกบ้างอย่ามาร้องนะ
มึงนะมึงน้อยหน้าสกกระเบือ เดี๋ยวมาเต็มเลยจีใส่ลุงเอา
ดุดัน
ตำรวจมาด้วย
พูดจาก็ไม่เพราะ
โดนแน่เลยคนแถวนี้ก็จะยิงไอ้นี่เพื่อนพี่โนด
มายิงกูสิมา
เออเขาจะแอบยิงมึงอะเป็นเฮีย
ตัวเองแหละเป็นเตี้ย
ไอ้สัตว์
ด่าใครจะตีปากเลย
เดี๋ยวนะมึงนะ
อ่ะป้าจ๋าไปละป้าจ๋าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนป้าจ๋า
เดี๋ยวมากันเต็มที่
ป้าจ๋าบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายมึงหรอก
อ่ะขอบคุณนะ
เดี๋ยวเธอมากันเต็มที่เลยนะ
ใครมาอีก
เฮ้อ พระรู้
พอนั่งใกล้ก็ทำร้าย กระดกน้ำบ่อยแสดงว่าแกอยู่น้ำ พูดมากไงเราต้องกินน้ำบ่อย
แล้วมึงมานอนบ้านกูทำไมล่ะไอ้หน้าหีหน้าเฮียหน้าสักกระเบือ
ใครมานอน โถเดี๋ยวตีปากเลย
มาตีเฟ่
อะไรก็ไม่รู้ พูดเบา
เดี๋ยวคนแถวนี้มายิงมึงหมดเลยเพื่อนพี่โนด
พูดมากอ่ะ
พูดมากสิเพราะมึงเฮีย
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ป้าจ๋าบ๊ายบายหน่อย ป้าจ๋า
ทำกับเรานะเกินเหตุการณ์นะ
ใครทำป้าจ๋า
จะไปคุยให้ตำรวจฟังหมดเลย
นั่งตีอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวตบตาหลุดเลย
มาสิ
<laughs>
คนน่าจะยิงมึงตาย พระสงฆ์พูดกับเราเลย